ท่านผู้ชมคะสภาพอากาศที่ร้อนอย่างหนักนะคะโดยเฉพาะเดือนเมษายนนี้นะคะอากาศร้อนกันสุดๆแบบนี้เนี่ยส่งผลให้เกิดความต้องการใช้กระแสไฟฟ้าสูงสุดหรือว่าพีคนะคะทะลุพีคแล้วพีคอีกนะคะ4 ครั้งไปแล้วนะคะและครั้งล่าสุดนี้เนี่ยวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาเวลา 14:56 น.พีคทะลุค่ะคือความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยไปถึง 33,385 เมกะวัตต์ค่ะและนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่สภาพอากาศร้อนๆแบบนี้ทำให้บิลค่าไฟที่ทุกๆบ้านได้รับเนี่ยแหละค่ะราคาพุ่งกระฉูดนะคะทั้งที่อัตราค่าไฟเดือนมกราถึงเมษายนนั้นยังเป็นอัตราเดิมก็คือหน่วยละ4 บาท 72 สตางค์ค่ะ เสียงดังๆนะคะจากคนทั้งประเทศเรียกร้องให้ลดค่าไฟฟ้านะคะและล่าสุดนี้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือบอร์ดกกพ.เนี่ยมีมติลดค่าไฟเดือนพฤษภาถึงสิงหาคมนะคะลงเหลือหน่วยละ4 บาท 70 สตางค์นะคะซึ่งเป็นราคาเดียวกันทั้งภาคครัวเรือนแล้วก็ที่ไม่ใช่ครัวเรือนมาพูดคุยกับทางเลขาธิการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานคุณคมกฤษตันตรวานิชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เลขาธิการคมกฤษค่ะค่าไฟภาคอุตสาหกรรมที่เคยหน่วยละ5 บาท 33 สตางค์พฤษภานี้ก็จะลงเหลือ4 บาท 70ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อุตสาหกรรมเนี่ยลดลงถึง 63 สตางค์ บ้านอยู่อาศัยเนี่ยจาก 4.72 เหลือ
ค่ะ
4.70
แล้วทำไมจู่ๆพฤษภาถึงสิงหาพอมีเสียงเรียกร้องหนักๆบอร์ดกกพ.ถึงลงราคาให้ได้ล่ะคะ
ทางกฟผ.เนี่ยได้นำเสนอมาที่กกพ.เนื่องจากว่าเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนคนใช้ไฟเยอะเพื่อบรรเทาผลกระทบของประชาชนทางกฟผ.ก็ยินดีที่จะยืดหนี้กฟผ.ออกไปก็คือขอรับในส่วนที่ตัวเองจะได้รับในการคืนหนี้เนี่ยลดลง 7 สตางค์
ค่ะ
ก็ทำให้ 4.77 กลายเป็น 4.70
ทำไมต้องไปใช้หนี้กฟผ.
ปัญหาของเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันมาจากเรื่องแก๊สเป็นหลักประเทศไทยเราอะสัมปทานแก๊สในแหล่งเอราวัณเนี่ยเปลี่ยนผ่านในช่วงเดือนมีนาปี 65 นะครับเปลี่ยนผ่านจากรายหนึ่งมาเป็นอีกรายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นรายเดิมเนี่ยเขารู้ว่าเขาไม่ได้รับสัมปทานเขาก็เลยไม่ขุดเจาะเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นปริมาณแก๊สเนี่ยก็เริ่มลดลงตั้งแต่ปีปลายปี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
64 จาก 800 เนี่ยลงเหลือประมาณ 200 ในปี 65 คาดว่าจะได้ประมาณ 400 นะในปี 66 กรกฎาคมนะฮะ
ก็คือกรกฎาคมนี้เนี่ยน่าจะเห็นก๊าซในอ่าวไทยได้ประมาณ400 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
ครับ
ก็จะมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า
ใช่ครับ
แล้วมาเกี่ยวอะไรกันหนี้ก
ครับ
ฟผ.
ปลายปี 64 เนี่ยพอแก๊สมันน้อยลงมาปุ๊บเนี่ยเราต้องนำ LNG เข้ามาเสริมแทนแก๊สที่หายลงไปนะฮะ
นำเข้าก๊าซธรรมชาติหรือว่า LNG จากต่างประเทศเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็พอดีช่วงนั้นเนี่ยเกิดช่วงสงครามรัสเซียยูเครนก็เลยทำให้แก๊สธรรมชาติเหลวหรือ LNG เนี่ยราคา ขึ้นสูงทำให้เกิดมีภาระค่อนข้างเยอะถามว่าทำไมไปเกี่ยวกับกฟผ.อีกใช่ไหมครับก็คือว่าพอราคามันขึ้นปุ๊บเนี่ยทางหน่วยงานที่ดูแลเรื่องแก๊สคือทางปตท.นะเขาก็ไปซื้อแก๊สมาตามราคาจริงกฟผ.นะก็ต้องจ่ายเงินซื้อแก๊สในราคาจริง
กฟผ.ต้องซื้อแก๊สจากปตท.
อ่าฮะ
เพื่อที่นำไปเป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้า
ใช่ใช่ครับในราคาตามจริง
ค่ะ
แต่ว่า FT เนี่ยถูกบีบไม่ให้สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้รายได้เนี่ยน้อยกว่ารายจ่าย
คือเอาง่ายๆว่ากฟผ.เนี่ยไปซื้อเชื้อเพลิงแพงมาแต่ว่าไม่สามารถขึ้นค่าไฟได้ในช่วงเวลาปีที่แล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ต้องเป็นภาระหนี้อยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนี้ตรงนี้ใครต้องจ่าย
อันนี้ในส่วนนี้ก็คือในส่วนที่ผู้ใช้ไฟทุกคนต้องมีภาระรับร่วมกันสะสมมาเรื่อยๆ
เท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 130,000 ล้านนะครับเขา
130,000 ล้านบาท
ใช่ครับต้องบอกอีกนิดนึงนะฮะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในขาขึ้นนะถ้าภาระหนี้เรามีอยู่เยอะและนานเนี่ย
คือต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ต้องเก็บเงินคืนไปใช้หนี้กฟผ.
ใช่ครับ
เลขาธิการคมกฤชคะแล้วงวด3เนี่ยก็คือเดือนกันยาถึงธันวาคม FT มีโอกาสจะลงไหม
มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่างวดสุดท้ายเนี่ยกันยาถึงธันวาเนี่ยเป็นงวดที่แก๊สในอ่าวไทยเริ่มเข้ามาตามที่พยากรณ์เอาไว้นะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยอันนั้นหมายความว่าปริมาณ
อ๋อ
LNG หรือแก๊สธรรมชาติเหลวที่เราซื้อเข้ามาเนี่ย
ก็จะน้อยลง
ก็น้อยลงคราวนี้พอน้อยลงปุ๊บเนี่ยของถูกเข้ามาแทนของแพงในของแพงราคาจะเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะดีกว่าในงวดก่อนหน้านั้นครับ
ค่ะแสดงว่าตัวแปรที่จะทำให้ค่าไฟประเทศไทยต่ำลงได้เนี่ยตัวแปรที่สำคัญก็คือก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยถ้าเข้ามาได้ไวนะคะก็จะทำให้ต้นทุนเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นถูกลงนั่นเอง
ครับใช่ครับคือของถูกมากขึ้นของแพงเข้ามาเสริมเนี่ยมันก็อยู่กับสถานการณ์ต่างๆนะฮะช่วงปลายปีเนี่ยของแพงเนี่ยอาจจะแพงขึ้นแต่ว่าไม่น่าจะแพงกว่าปีที่แล้ว
ค่ะอย่างก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG ณ ขณะนี้ก็อยู่แถวๆ12 ดอลลาร์ต่อล้าน BTU มันก็เป็นช่วงเวลาที่ช่วยลดต้นทุนเชื้อเพลิง
ครับใช่ครับลดต้นทุนครับแต่ว่าในช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวของในยุโรปนะช่วงนั้นเนี่ยจะมีการแย่งกันซื้อ LNG เยอะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไปสูงเนี่ยที่มันมีอีกสองปัจจัยก็คืออัตราแลกเปลี่ยนมันอยู่ในทางที่ลบ นะฮะในบาทอ่อนลงก็ทำให้เราต้องจ่ายเงินมากขึ้นแล้วก็เรื่องน้ำมันดิบดูไบเพิ่มขึ้นก็มีผลที่ทำให้ราคาก๊าซเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจัยต่างๆพวกนี้เราก็คงมาดูว่าค่าจริงเป็นยังไงแล้วก็ไปบวกลบในรอบถัดๆไปครับ
คือเงินบาทอ่อนลง เลขาธิการคะสุดท้ายแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ถามเป็นคำถามเดียวกันว่าจะทำอย่างไรให้บ้านฉันเนี่ยค่าไฟถูกลง
ในส่วนบ้านเนี่ยผมอยากแนะนำนะฮะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเราใช้ไฟ ปกติ ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็มีโอกาสที่หน่วยไฟเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้
อืม
เพราะเครื่องทำความเย็นเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันทำงานหนักขึ้นหน่วยไฟมากขึ้นต้องกลับมาดูบิลว่าหน่วยใช้ไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมถ้าหน่วยใช้ไฟเพิ่มขึ้นเนี่ยค่าไฟก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
ทำงานหนัก อืม ค่ะ
ถ้าใครมีปัญหาเรื่องว่าหน่วยไฟยังเท่าเดิมแต่ค่าไฟแพงมากผิดปกติอันนั้นก็สามารถติดต่อนะฮะการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายทั้งสองการ
อืม
รวมทั้งสำนักงานกกพ.ไม่ว่าจะประจำเขตหรือส่วนกลางให้ตรวจสอบรายละเอียดของบิลค่าไฟได้ครับ
ค่ะ อยากใช้แอร์อยู่แต่ทำยังไงให้ถูกลงได้ล่ะคะ
ตามที่การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายได้แนะนำไปแล้วนะครับก็คือว่าขึ้นอุณหภูมินิดหน่อยนะฮะแล้วก็เปิดพัดลมช่วย
อืม ที่บ้านก็ทำ
ประหยัดไฟได้มากยิ่งขึ้นก็อาจจะคงต้องมองว่ามีอะไรอย่างอื่นไหมที่จะสามารถประหยัดพลังงานได้เนี่ยก็ต้องเร่งประหยัดพลังงานเพื่อไม่ให้เกิดค่าไฟที่แพงขึ้น
อืม ค่ะ ท่านผู้ชมคะเราได้ฟังกันชัดๆแล้วนะคะว่าทำไมค่าไฟถึงลงได้บ้างนะคะแม้ว่าจะลงได้ไม่มากนะคะแต่ทั้งหมดนั้นก็คือขึ้นอยู่กับว่าเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นจะมีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองก็คือก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่รออยู่ทุกวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะจึงนากลับมาค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ